ลิเวอร์พูลเดินทางไปที่บราซิลเมื่อเดือนพฤศจิกายนเพื่อจะชมบรูอิส กริลเฮอร์กองกลางดาวรุ่งชาวบราซิล อะไรยังไงสปอร์ตบิลสื่อกีฬาชื่อดังของเยอรมันรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในตัววันเชสเตอร์มาอันทอนนักเตะจากหน้าของบุนเดสลีกาอยู่นะ งานนี้เอนโดโชว์ฟอร์มแจ่มเตือนลิเวอร์พูลท่ามกลางข่าวลิเวอร์พูลสนใจเนเวส อะไรยังไงลองทายกันว่าใครเอ่ยอดีตสตาร์ลิเวอร์พูลชื่ออังกฤษแห้วยูโรเพราะว่ามีหนึ่งแข้งในทีมนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางลิเวอร์พูลเดินทางไปที่บราซิลเมื่อเดือนพฤศจิกายนเพื่อจะชมรุอิส กริลเฮอร์กองกลางดาวรุ่งชาวบราซิลแต่ว่าสโมสรตัดสินใจที่จะไม่ติดตามกองกลางรายนี้โดยกริลเฮอร์นะครับผมเตรียมที่จะเข้าร่วมกับเวสต์แฮมซึ่งเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันแหล่งข่าวระบุเลยว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปชมฟอร์มของกริลเฮอร์ในการแข่งขันกันหลายนัดแต่สโมสรยังไม่มั่นใจในศักยภาพของกริลเฮอร์ที่จะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงมากในขณะเดียวกันเวสต์แฮมเองก็ได้แสดงความสนใจในตัวของกิลเฮอร์อย่างจริงจังนะฮะและก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรต้นสังกัดกิลเฮอร์แล้วคาดการณ์กันว่ากิลเฮอร์เนี่ย จะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมในครั้งนี้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะ สปอร์ตบิลสื่อกีฬาชื่อดังของเยอรมันรายงานข่าวเลยว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในตัวของฟันเดอร์มาอันสทอนนักเตะจากด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันเพื่อจะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งวันเดอร์มาอันสตอนกองหลังในวัย 27 ปีจากสโมสรสตุตการ์ดอันทอนเป็นกองหลังทีมชาติเยอรมนีที่มีผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมาและก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปนอกจากทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วยังมีทางด้านของไบเออร์เบรโวคูเซนของทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่จับตามองสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดแฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าสโมสรจะสามารถปิดดีลและก็คว้าตัวนักเตะทั้งสองรายนี้มาร่วมทีมในครั้งนี้ได้หรือไม่ เอนโดโชว์ฟอร์มแจ่มเตือนลิเวอร์พูลท่ามกลางข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจในตัวของเนเวส โดยวาตารุเอนโดนะฮะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นสโมสรของลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ญี่ปุ่นนะฮะถล่มซีเรียไปถึง 5-0 ในฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกนะฮะ โซนเอเชียซึ่งเอนโดนั้นสัมผัสบอลทั้งหมด 77 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 93% แย่งบอลกลับมาได้ถึง 9 ครั้ง และเข้าสกัดสำเร็จ 100% ซึ่งถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมาก ผลงานของเขาช่วยทีมชาติญี่ปุ่นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบคัดเลือกชนะไป 6 นะฮะ 6 นัดรวด ยิงได้ 24 ประตู และก็ไม่เสียประตูในครั้งนี้เลยโดยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเอนโดนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมองหากองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแม้ว่าทางด้านของเจเกนครอฟอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะชื่นชมผลงานของเอนโดอยู่เสมอ แต่ก็มีกระแสข่าวว่าสโมสรอาจจะมองหาตัวเลือกที่ดีกว่า หนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจก็คือชูอัลเดเวชกองกลางดาวรุ่งของเบนฟิก้าซึ่งเนเวสในวัย 19 ปีโดดเด่นด้วยทักษะเข้าปะทะที่แข็งแกร่งและการครองบอลที่ยอดเยี่ยม เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนยู และก็อาร์เซนอล อย่างไรก็ตามเบนฟิก้าตั้งค่าตัวของเนเวสไว้สูงถึง 102 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลแม้จะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีม แต่เอนโดก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตนเอง และก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขานั้นยังคงเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ได้นั่นเองนะ อะไรยังไงดิสมาร์ทฮามันอดีตแข้งดังเลือดดอยช์มองขาดอังกฤษไม่มีทางที่จะคว้าแชมป์ระดับชาติโดยเฉพาะยูโร 2024 จากการมีนักเตะ1คนอยู่ในทีมโดยให้เหตุผลแข้งรายนี้มักจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ซึ่งอาจจะส่งผลเสียกับด้านของสิงโตคำรามก็เป็นได้ โดยการนี้ดิทมาร์ทฮามันนะฮะอดีตกองกลางคนดังชาวเยอรมนีเชื่ออังกฤษไม่มีทางจะคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์หากว่ามีเจอแดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูกับสโมสรเอเวอร์ตันอยู่ในทัพสิงโตคำรามอังกฤษเตรียมที่จะนำลูกทีมลงสนามปะทะกับเซอร์เบียเกมแรกกรุ๊ป C ในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนโดยมีแต่ 5 คนนะฮะแค่ 5 คนเท่านั้นที่อยู่ในทัพทรีไลออนขุนชุดที่แกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมคุมบ้านเกิดโดยศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ที่ประเทศรัสเซียและหนึ่งในนั้นก็ตกเป็นเป้าหมายของการวิจารณ์ของฮามันซึ่งอดีตดาวเตะหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะและก็เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมองว่าการที่อังกฤษยังใช้งานพิกฟอร์ดเฝ้าเสาบอกได้เลยนะว่าไม่มีทางที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ยูโรบนแผ่นดินเยอรมนีในครั้งนี้อย่างแน่นอน ผมเนี่ยรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับจอร์แดนพิกฟอร์ดเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีแต่ผมคิดว่ามีปัญหาเรื่องของอารมณ์ที่หูหนันพันแร่นของเขาคนนี้มันส่งผลเสียกับเขาหลายครั้งในทัวร์นาเมนต์ที่คุณอาจจะต้องเล่น7เกมซึ่งอาจจะมีเกมแย่ๆเกิดขึ้นเป็นธรรมดาคุณต้องการผู้รักษาประตูที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นรู้สึกสงบผมคิดว่าพิกฟอร์ดมักทำตรงกันข้ามกับเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกกังวลใจและก็มีเครื่องหมายคำถามตลอดผมไม่คิดว่าอังกฤษนั้นจะคว้าแชมป์รายการใหญ่ด้วยการมีพิกฟอร์ดอยู่ในทีมฮามันได้กล่าวระบุปิดท้าย เอาละยังไงแหล่งข่าวในรั้วลิเวอร์พูลนะฮะกับทางด้านของบิล บอกว่าเชฟฟันเดอร์เบิร์กเนี่ยกองหลังชาวดัชแทบไม่เป็นที่รู้จักของเหล่าผู้บริหารชุดใหม่ของหงแดงในครั้งนี้เลยนะโดยฟันเดอร์เบิร์กนั้นถูกปล่อยตัวไปให้กับทางด้านของไมซ์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยืมตัวไปใช้งาน ผ่านที่ผ่านมาและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในครั้งนี้ซะด้วยนะฮะจะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมที่จะย้ายออกจากด้านของทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ตัวของทางด้านของฟันเดอร์เบิร์กวัย 22 ปี ต้องการจะย้ายออกอย่างถาวร เพราะว่าต้องการสร้างโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอที่เขาคิดว่าที่ลิเวอร์พูลเองก็มอบให้ไม่ได้ล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยจากทางด้านของบิลสื่อชื่อดังของทางด้านของเยอรมันบอกว่าชื่อของฟันเดอร์เบิร์กกลายเป็นส่วนเกินในถิ่นแอนฟิลด์อย่างแท้จริงเพราะแม้กระทั่งริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการนะฮะของทางด้านคนใหม่เองก็ยังแทบไม่รู้จักแข้งรายนี้เลยโดยริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่มีปัญหาสำคัญมากกว่านักเตะที่ถูกยืมตัวไปเยอรมนีแหล่งข่าวได้เปิดเผยกับสื่อดังผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยรู้จักเชฟฟันเดอร์เบิร์กในครั้งนี้ด้วยซ้ำไหม ไรอันกราเฟนเบิร์กกองกลางดัชของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกับที่ตนเองมีชื่อติดอยู่ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดลุยศึกยูโร 2024 พร้อมโต้เสียงวิจารณ์ที่มองว่าเขาตัดสินใจย้ายออกจากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเร็วเกินไปจะทำให้เส้นทางในการค้าแข้งมีอันต้องสะดุดที่บาเยิร์นมิวนิกโดยกราเฟนเบิร์กมีชื่ออยู่ใน 26 ขุนพลโรนัลด์คูมันนะฮะเลือกไปทำศึกยูโร 2024 ในครั้งนี้ด้วยแม้ว่าในระดับสโมสรกับลิเวอร์พูลเขาจะไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเท่าที่ควรก็ตามทีพูดตามตรงนะมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์กราเฟนเบิร์กได้กล่าวกับด้านของโวลส์เบซอนนะฮะผมเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นทีมชาติชุดใหญ่มานานเหมือนกันหากคุณได้รับเลือกก็เป็นเรื่องที่ดีแน่นอนว่าผมไม่ได้ลงเล่นมากมายนักกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมายในที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ควรจะเป็นแต่ผมก็มีการย้ายออกย้ายที่ยอดเยี่ยมไปยังลิเวอร์พูลผมมีความสุขมากกับสิ่งนั้นทุกคนมักจะพูดว่าผู้เล่นออกจากนั่นของเนเธอร์แลนด์จากอาแจ็คเร็วจะเกินไปแต่อะไรจะเร็วเกินไปล่ะเมื่อมองย้อนกลับไปคุณอาจจะพูดได้ว่ามีคนออกไปเร็วเกินไปแต่ก็อาจแตกต่างออกไปเช่นกันผมไม่คิดว่ามันเร็วเกินไปนะและสุดท้ายผมก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายที่บาเยิร์นมิวนิกตอนที่ผมอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลทำไมมันถึงไม่ดีกับทางด้านของบาเยิร์นบ้างนั่นเป็นคำถามที่ดีผมรู้สึกนะว่าผมทำทุกอย่างที่ผมทำได้แต่ผมก็ไม่คิดว่าผมได้รับโอกาสที่ต้องการจริงๆในการที่จะเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ผมเนี่ยตระหนักดีแล้วนะว่าผมคงจะมีฤดูกาลเหมือนกับครั้งก่อนอีกครั้งและนั่นทำให้ผมตัดสินใจย้ายมาที่ลิเวอร์พูลในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ